เซอร์วิสศรีสวัสดิ์ซาวอิง Offroad เสือสุพรรณ ตะคินเมา ตะคินเมา คอลง hardcore เดี๋ยวเตรียมปรับ track ครับ พี่ตั๊ก อยู่ไหนเตรียมปรับ track ครับอีกคู่หนึ่งปรับ track ด้วย ยังอีกคู่หนึ่ง พอต้องเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย hardcore ไปเล่นทีหนึ่งช่วงบ่าย2 กับ2 โมงเย็นนะ hardcore คู่แรกหมายเลข9กับหมายเลข36ครับคู่ที่2หมายเลข37กับ13คู่ที่3หมายเลข85กับ17ดูใน ไลน์กลุ่มนะครับแล้วก็ดูใน X ที่2ดูไลน์กลุ่มแล้วดู X2 ครับว่าใครคู่กับใคร ขอบคุณสอสมุยฮะ ประมูลตู้เชื่อมไปแล้วกับน้ำยาหนึ่งห่อ ขอบคุณมาก กลับมาแล้วครับโอโกสุพรรณ เฮ้ยเตรียมปรับแท็กครับ พี่ตั๊ก
ลุงมึงต้องเปลี่ยนล้อล้อลุงเล็กไปลงสนามแบบนี้ก็ติดหมด
อยู่ไหนเตรียมปรับแท็กครับอีกคู่หนึ่งปรับแท็กด้วย
กูสงสารเนมากเลย ต้องขอบคุณเนฟุกแมนนะ กุหลาบดงยมเบือ
ยังอีกคู่หนึ่ง
ฟุกแมนเป็นเนคู่ใจของเสือสุพรรณนะ
hardcore จะต้องวิ่งก่อนนะครับ ขอเก็บ hardcore ก่อนเดี๋ยวให้ hardcore พัก ไปเล่นอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายแก่ๆเย็นๆครับ hardcore คู่แรกหมายเลข9กับหมายเลข91ครับคู่ที่2หมายเลข37กับ13คู่ที่3หมายเลข85กับ17ดูใน ไลน์กลุ่มนะครับแล้วก็ดูใน X ที่
รอบแรกที่ลุงลงพี่ก็ถ่ายไลฟ์สดโพสไปหน้าเฟซแล้วนะ
2 ดูไลน์กลุ่มและดู F2 ครับว่าใครคู่กับใคร
ไปดูได้
ขอบคุณสอสมุยฮะประมูลตู้เชื่อมไปแล้วกับน้ำยาหนึ่งลัง ขอบคุณมาก ลุงชิน ให้ไว
ดูสิ ดู ใหญ่ใหญ่เลย ตอนนี้หาสปอนเซอร์สนับสนุนเปลี่ยนล้อให้หน่อยนะ
ชินอย่าหยอง อย่าหยองชิน แก้วเหล้าเอาใส่มายัง เอาเหล้าสักจิบนึงก่อน ช่วยบริจาคช่วยบริจาคเดินหาไม่มีกัน นะครับแต่ถ้ามีจิตใจนะครับ กุศลแล้วก็เราก็ได้บุญ นะครับโดยพี่แจ๊ค ไล่ยาง นะครับจัดโดย พี่หมาย ไดนาโมบ้านฉางนะครับร่วมจัดนะครับแล้วก็รวมไปถึงสตาฟ4 wheel นะครับแล้วก็กลุ่มนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานท่านสจนะครับที่เหน็ดเหนื่อยวันนี้รวมไปถึงท่านนายกอบตด้วยนะครับทีมงานของอบตนะครับทีมงานกู้ภัยนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับทุกท่านที่มีสิทธิ์ มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้นะครับก็ตั้งใจจะจัดงานนี้ให้มันสนุกสนานนะครับก็ขอบคุณบรรดานักแข่งทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมเข้ามาทำบุญกันขอบคุณห้างร้านต่างๆนะครับที่นำของมาช่วยบริจาคในประมูลขอบคุณนะครับ อาหารทุกอาหารเลยนะที่มาร่วมบุญกุศลกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลายๆท่านด้วยและที่สำคัญที่สุดขอบคุณท่านผู้ชม โอ้ย หัวแบ็คโฮเยอะหลังง่ายกว่า เท่าไหร่นับถอยหลัง15 วิ หมดเวลาหมดเวลา